ครับวันนี้ผมก็มาชำแหละ เลื่อยยนต์ สามพันแปดร้อย นะครับ ก็จะ ทำท่อใหม่นะครับ modify ท่อครับ ก็เดี๋ยวก่อนไปดูท่อมาดูก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็น สามพันแปดร้อย รุ่นสองแหวนนะครับ มีแหวนสองตัวนะครับ ก็แล้วก็ไปดูท่อครับ ก็คือตอนนี้ผมได้ชำแหละแล้วนะครับ ใช้งัดเอาครับ งัดออกไม่ได้เจียนะครับ เวลาประกอบจะได้ พับไว้อย่างเดิมครับ ไม่เสียของครับ ก็มาดูภายในกันนะครับ ภายในของ ท่อไอเสียเดิมเลยนะครับ ของแท้เลยนะครับ นี่ครับ เปิดมาก็จะเจอ แบบนี้ครับ น้ำมันเคลอะเลยนะครับ คือ เครื่องจะเอาไอเสียออกรูนี้นะครับ แล้วก็มาผ่านตัวกรอง ตัวกรองจะผ่านแค่สองรูนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยครับ ก็เลย อาจจะเจาะรูเพิ่มนะครับ หรือว่า จะถอดตัวนี้ออกเลยนะครับ แต่รอบนี้ผมจะลอง ถอดออกเลยครับ แล้วก็มาประกอบไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองทดสอบดูก่อนว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ไม่ work จริงๆก็ จะเอาแผ่น กั้นเสียงนี่นะครับ เจาะรูเพิ่มครับ ตอนนี้มันมีแค่นี้นะครับ ผ่านได้แค่สองรูนะครับ สองรูนี้ครับ รู้สึกมันเล็กไปหน่อยนะครับ แล้วก็ น้ำมันคราบน้ำมันเต็มเลยครับเขม่าคราบน้ำมัน ก็เลยจะทำให้มันระบายได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าระบายไอเสียดีๆ เครื่องก็จะแรงนะครับ เดี๋ยว ผมขอเวลาประกอบแล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันครับ ครับ การประกอบนะครับก็ค่อยๆไล่ขอบเข้าไปนะครับ ให้มันพับตามรูปเดิมนะครับ ก็วิธีนี้ไม่เสียของครับ แต่มันต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ เริ่มแต่ หัวท้ายนะครับ ให้เท่าๆกัน เอาน็อตขวางไว้ครับ เพราะว่ารูน็อตจะได้ไม่เคลื่อนนะครับ แล้วค่อยๆไล่ขอบไปเรื่อยๆครับ ครับ พอมองมองด้านหน้านี่จะดูเหมือนไม่ได้ผ่าเลยนะครับ เพราะไม่มีรอยเชื่อมเนาะ แต่ความจริงใช้พับเอาครับ ด้านหลังพับเอา ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ตีพับครับ นี่ครับ ไม่ต้องเชื่อมนะครับ ค่อยๆงัดใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เอา กองออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองประกอบแล้วก็ทดสอบเสียงกันครับ ทุกครั้งที่ประกอบท่อนะครับ ต้องใส่ประเก็นด้วยนะครับ ประเก็นคอท่อครับ เพราะไม่งั้นมันจะเยิ้มฉ่ำเลอะเครื่องนะครับ ก็อย่าลืมใส่กันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ น็อตสองตัวครับ แล้วก็น็อตตัวเมียเบอร์แปดครับ แล้วก็ตามด้วยฟันฉลามครับ ฟันฉลามนี้เอาขึ้นบนนะครับ เอาขึ้นบนนี้ครับ เอาลงล่าง ผิดครับ เอาขึ้นบนครับ ตัวนี้จะใช้ล็อกด้วยน็อต หกเหลี่ยมนะครับ มือมันใหญ่ไปหน่อยครับ <laughs> เข้าไม่ได้ เข้าแล้วครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพันแปดร้อย สองแหวนนะครับ ก็คือเป็นงาน ที่ modify เหมือนกันครับ ก็คือเอา ลูกสูบกับแหวนที่เป็นรุ่นสองแหวนมาใส่นะครับ ปกติเครื่อง สามพันแปดร้อย จะเป็นหนึ่งแหวนนะครับ ก็จะให้กำลังที่ดีขึ้นนะครับ แต่ปัญหาเรื่องร้อนก็จะตามมานะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสของ แหวนกับเสื้อสูบจะมากขึ้นนะครับ แต่กำลังดีแน่ครับ แนะนำเลยสำหรับใครที่ใช้เครื่อง สามพันแปดร้อย นะครับ สามารถ เปลี่ยนเป็นรุ่นสองแหวนได้ครับ ทุกเครื่องครับ เพราะว่าเปลี่ยนให้แต่ละเครื่องก็ มีแต่คนชอบนะครับ เพราะว่ากำลังมันดีครับ เดี๋ยว มาทดสอบกันนะครับ ทดสอบเสียงกันดูนะครับ ครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงดูครับ ครับ เครื่องโล่งดีจังนะครับ ก็ เป็นเสียงที่ยอมรับได้ครับ ไม่ดังเกินไปครับ เพราะรุ่น สามพันแปดร้อย นี่เสียงจะไม่ดังอยู่แล้วนะครับ ก็ เสียงดังเพิ่มอีกหน่อยเดียวนะครับ ก็แต่แลกมาด้วยกำลังที่ดีขึ้นนะครับ เพราะการระบายไอเสียที่ คล่องตัวขึ้นครับ ก็ทำให้ กำลังดี แล้วบวกกับรุ่นสองแหวนด้วย ก็ คราวนี้ก็ตัดไม้สบายจวดๆครับ ก็ขอจบการแบ่งปันความรู้แค่นี้นะครับ ถ้าใครสนใจลองไปทำได้นะครับ ไม่ยากครับ